ข่งขัน Champion Cheese ทำอาหารใส่สตู SPD ชิงเงินรางวัล10,000 บาท
เริ่มการแข่งขันได้อาเล่คูซี
โดยวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ จะให้ทุกคนทำอาหารตามสไตล์ที่ตัวเองชอบ แต่ต้องเพิ่มชีสเข้าไปในทุกเมนู
โดยใช้ชีสโปรดเดลิโกเชดดาร์ชีสสไลด์
เดลิโกมอสซาเรลล่าชีสสไลด์
และชีสย่างเดลิโกยากิชิสึ
รังสรรค์เมนูออกมาให้ไม่เหมือนใคร
เอาทำเมนูอะไรเนี่ย
ผัดกะเพราค่ะเชฟ
แล้วไหนอะใบกะเพราไม่เห็นมีเลย
พอดีว่าลืมค่ะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยการเอาพริกแทนค่ะหอมเหมือนกัน
โอ้
ตอนนี้แต่ละคนดูตั้งใจทำกันมาก ไม่รู้ว่าอาหารแต่ละเมนูจะออกมาเป็นแบบไหน
ไป
น้องยดาทำเมนูกะเพราโปะชีส burn ไฟ เชฟเพียวทำเมนูผัดไทยโปะชีส และเมนูของเสี่ยวอุงก็คือรามยอนโปะชีส เมนูของคุณยูคือสลัดชีสสุ ต๊อกบกกีชีสย่างเมนูของนักทำลาย และเมนูสุดท้ายชีสเต่าจิ้มซอสเผ็ด ตอนนี้เมนูของทุกคนก็ทำเสร็จแล้ว ใครจะได้เป็นผู้ชนะ Champion Cheese และรับเงิน10,000 บาทไป
ผมมาชิมแล้วนะครับ ผู้ชนะได้แก่ กะเพราโปชีส สุดท้ายนี้ครับน้องๆคนไหนอยากแข่งทำอาหารชิงเงิน 10,000 บาทเหมือนทีม SPD เพียงแค่ทำคลิป create ถูกใจพี่มากที่สุดรับไปเลย 10,000 บาท และอย่าลืมใส่ #SPDX Deligo หมดเขต 31 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นลืมไปลอง Deligo Mozzarella Cheese Slice และ Deligo Cheddar Cheese Slice และ Deligo Yaki Cheese จะทีมโปรชีสหรือทีมชีสย่าง ก็หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็อย่าลืมติด #SPDX Deligo นะครับผมเพื่อชิงเงินรางวัล 10,000 บาท โอ้โห ใครได้ทำคลิปไปโดนใจผมผมจะเป็นคนเลือกเองนะ เหมือนน้องยาดานะครับผม เจอกัน